ถังสิโรงเก็บน้ำมันเลยอ่ะ
นะคะ
ดับยากนะ
ใช่ค่ะเราก็ยังมีผลกระทบวงกว้างต่อประชาชนแถวนั้นด้วยยังไงเขาก็คงจะดูแลกันอย่างเต็มที่นะคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์โกลาหลในร้านสะดวกซื้อ
ยังไง
งานนี้น้องหมีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเพื่อขโมยอะไรไปดูค่ะ ซาลาเปาเลยจ่ายตังค์ก่อนไหม อันนี้ยังไม่
ใครจะไปกล้าเก็บตังค์
<laughs> ถูกใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านเขายังไงก็ขอบคุณ TikTok ของท่านนี้ที่นำมาแชร์ให้เราดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดู The Fast กันหน่อยไม่รู้จะรีบไปไหนเนี่ยสรุปจะขายไหมไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยสรุปได้ขายหรือไม่ได้ขายเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากสนุกข้างนอกแต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล ยกระดับผิวดู glow ใสเรียบเนียนใน 7 วันให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจวาสลีน
มีปัญหาอะไรสอบถามได้เลยนะครับ
เครื่องกรองน้ำพี่มันก๊อกสะบัดน้ำเสียโอลิงหลุดเครื่องสะดุดท่อหัก fitting หายไส้กระตันยางกระแฟบเกลียวก็ขาด ซ่อมได้ไหมครับ
สบาย
เพราะเรามีอะไรเยอะจริงๆไม่ใช่เรื่องตลก
เสร็จแล้วครับพี่
อะไรเยอะจริงๆเชียว
บ้านกรองน้ำ
มากินกันทั่วมันทุกเม็ดอร่อยอร่อยทุกเม็ดมัน ทั่ว
ใหม่โกแก่รสโอวัลตินอร่อยเข้มข้นเต็มรสโอวัลตินมันทุกเม็ดหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วไป
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสร็จและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน 18 ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้คุณล็อกได้ดั่งใจ
ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก
จัดหนักแจกใหญ่ซ่าสะใจยิ่งกว่าเดิมลุ้นซ่า2ต่อกับแฟนต้าและสไปร์สนุกกับของรางวัลสุดซ่าว้าวซ่ากับรางวัลใหญ่โอรากูแคทรวมมูลค่ากว่า 18 ล้านบาทแค่ส่งรหัสใต้ฝาแฟนต้าและสไปร์ที่ร่วมรายการที่ LINE @โคคาโคล่าวันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมัน กลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 6 ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก 13 ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ 4 กล่องปกติ 2,760 บาท พิเศษเพียง 999 บาท เฉพาะ 50 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทร 02 080 5625 ทั้งหมด 6 กล่อง เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2565
ซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันออกง่าย และล้างออกก็ง่าย ซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยดช่วยขจัดคราบมัน ล้างออกง่าย ใหม่ มีฝาจุกเก็บง่ายใช้สะดวกขนาดประหยัด
ผมร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
ONE Championship Weekly คัดไฟต์มันเดือดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้มันไปกับศึกล่าบัลลังก์แชมป์ระหว่างโมราเรสทำศึกแห่งศักดิ์ศรีกับจอห์นสันปะทุความมัน 4 ทุ่ม 40 นาทีทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32
ผมถูกโกง ผมเปิดปากพูดอะไรได้บ้างไหม
ผมเปิดปากพูดเลยนะ ที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง
คอยดูนะ ฉันจะเปิดปากแฉให้หมดเลย เปิดปาก
พูดได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
พูดได้สิครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
ฉันยังไม่รู้ พูดออกไปใครจะเชื่อ
ถ้าดีๆก็ทำกันไม่ได้แบบนั้น
บูลลี่กันอีกแล้วอ่ะ
เปิดปาก
เปิดความจริง
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
เคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจน 100%ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมกันแดด 10 เท่า ให้ผิวดูใสฉ่ำว้าวเปล่งประกาย 49 บาทที่ร้านติดดาว
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
พี่บาพี่ป้อ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน DHA โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเส้นไปที่ใช่ ไปให้สุดขอ
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีกอีกอีก
ไม่โดนอ่ะต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
ได้เวลาไวตามิลโฉมใหม่นี่ ให้โปรตีนพร้อมกรดอะมิโน 18 ชนิด ลุย เวลาไหนก็ไวตามิล
โซฟีดาว
ล็อกล็อกล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่มีแผ่นอกกระชับ3มิติลงล็อกพอดีกับร่องก้นไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
วันนี้ไม่มัดผมแล้วปล่อยผมไปเลยจะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน3ส่วนผสมทรงคุณค่ารวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวยจัดทรงง่ายหอมนานผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
กลับมาในเบรกนี้ถามคุณผู้ชมดีกว่ารู้จักรถเร่ขายของไหมคุณสองคนรู้จักใช่ไหม
คุ้นเคย
มันก็อยู่ที่ว่าจะขายอะไรขายกับข้าวก็มีหรือว่าจะขายผลไม้
ก็มีเหมือนกัน
ดูหน่อยซิว่ารถเร่ขายผลไม้คันนี้จะได้ขายผลไม้ไหมฮะ